อืม
นี่ใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่น้อง นี่ก็โอเล่ก็กินข้าวแล้วนะครับ
ถ่ายคลิปไหมเนี่ย
อ่า คลิปไหมแล้วเนี่ย <coughs> นี่ก็กินข้าวแล้วนะ ดูดิ
อืมยังไงเลยป่ะ
กินเยอะ
เอาเขานะ
อืมอืม
อืม อืม อืมโอ้โอ้โอ้
โอเคไหม
โอเคโอเค
อืมแซ่บไปเลย
คอนเทนต์เด็ดๆนะ
โอเคโอเค
Very good.
Thank you thank you.
我是啥人呢？我不知道，我不反正他呢，
กิน
ใส่สอดเลย
စိတ်မရှိတော့
ที่ไม่เสีย กินไม่ได้ กินกินให้หมดเนี่ย
อืมโอเค
นี่นะครับบรรยากาศ
ငါဟင်းငါဟင်း
นี่นะครับ นี่กินแล้วก็มาล้างจงล้างจานนะครับนี่ What is this?
งางา
งำมา
งา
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 งา นี่ครับ เดี๋ยวชิมดูนะครับ
ไผ่อะไผ่อะ
อือหือ very good very good เนื้อปลานะครับ ปลาล้วนๆเลย
งางา งา
ล่า
งา
ง่า
งา
ง่า
ရေပေးဦးလေ
ง่า
นี่รู้เลยมาชนกูเลยมึง
ชิมนะ
อันนี้ใส่ผงมาคาร่าไปเต็มๆเลยนะครับ
ชิมชิมชิม
อ๋อ
ชิมหน่อย
ตัวนี้น่าจะ
ปลาปลา
ปลา
ใช่น้ำปลา
อ่าชิมหน่อย
ดูนะใส่ผงมาคาร่าไปนี่น่าจะเป็น
ปลาใหญ่ไหม
อะไร
สวายครับสวาย
ปลาสวายเออปลาสวายบ้านเรา
ไทยแลนด์สวาย
อืม
ครับเนื้อของเขาก็โรยด้วยผงมาคาร่าแต่ใช้น้ำปลาทิพรส
น้ำปลาทิพรสนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะลองชิมดูชิมดู
งางา
อร่อยครับอร่อยอร่อย
ยังยังไม่ชิมเลย
ชิมแล้ว
ชิมตอนไหนเนี่ย
กินจนอิ่มแล้ว
โอ้ย ชิมก่อน เอาช็อตเด็ดชิมชิมหน่อยชิมหน่อย
นี่อย่าง
ตักชิมหน่อย
แต่ชิมมา
เออ
โอ้อร่อยครับอร่อยครับ
นิดนึงนิดนึง
ปิดฝาไว้ก่อนครับ
อื้อหืออิ่มแล้ว
นอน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 
โอเคโอเค นี่นะครับ สถานที่ล้างจาน นะครับ อาหารพื้นบ้านของพม่า
นี่กูไม่ชิมกูยังไม่กล้าชิมเลยมึงทำมึงถ่ายเองมึงยังไม่ชิมเลย
บ้าผมชิมไปแล้ว อร่อยมาก อร่อยอร่อย
มันมีผงมาสลา
อร่อย ดีกูดเลย นี่ครับบรรยากาศคุณโอเล่ล้างจาน
ล้างแม่งหมดทุกอย่างอุ้ยอันนี้มันตุ๋นไข่ได้นะ
เขาล้างทุกอย่างครับ
ศึกษานะครับ
อืม
ทุกคนนะครับ
อร่อยมาก
ชีวิตของเรามันไม่เหมือนกันหรอกครับเหมือนเราไปทำงานต่างแดนนะครับ
นะครับ ชาวต่างชาตินะครับ
ใช่
เก็บเข้าปุ๊บเรียบร้อยโอเค sleeping
จริง
นี่ก็นี่ก็ล้างจานนะครับบรรยากาศหลังกินข้าวเสร็จ
ใช่ครับเราอย่าไปว่าเขาเป็นคนต่างชาตินะพี่ผมจะบอกให้เลยครับเขาก็คนเหมือนกันกับเราแหละครับ
เออ เออ
นี่ผมก็ปรับตัวให้เข้ากับเขามากที่สุดแล้วครับ
เขาลืม
อยู่ที่เราจะปรับได้นะ
เออ
ใช่ครับอาจจะสื่อสารไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวพริกอยู่แถวเม็ด
ใช่ครับ บ้านเขาไม่ได้
บ้านเขา
มีอะไรมากหรอก
เหมือนบ้านเราแหละ
บ้านเขาเนี่ย พอเขามาอยู่บ้านเราเราเขาก็คิดอย่างเราคิดแหละเหมือนเราไปทำงานดูไบอ่ะ
เออ เออ
ที่พอจะเข้าใจกันเนาะ
ง่าย
ไอ้พวกโลกสวยแม่งไม่ต้องมาคอมเมนต์คอมเมนต์นะ
ๆ อย่ามาคอมเมนต์กับเฮียเล่นะ
อ่า พอจะเข้าใจนะ
เฮียเล่เราสุดยอดมากเลย ก็
ถ้ามึง ถ้ามึงอายุเท่ากันนะไปทำงานเมืองนอกอ่ะ
นี่เป็น E
ใช่มันต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาให้ได้อ่ะ
อี พี สองนะครับตัวเนี้ย
เหมือนมันไอไออะ I love I love อะไร smile smile
อืม ใช่ สบายสบาย
เนี่ย
นี่นะครับชีวิต
รักยิ้มรักยิ้ม
อยู่ อยู่กับชาวต่างชาตินะครับ
นะครับเราต้องทำ ทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างครับเราก็จะทำตามเขา
ติดตามรับชมนะครับ
ครับติดตามช่องบักเล่ไทยบ้านได้ครับ
เดี๋ยวสักพักจะมีเล่ไทยบ้านผุดขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ กระทะไฟฟงไฟฟ้าก็เก็บความสะอาดเรียบร้อย
ขออย่างเดียวครับ เป็นคนที่ไหนก็ช่างครับ
อ่า
คนเหมือนกันครับ
นั่นแหละโอ เค very good
Good night นะ
good night good night
นะ
คนไหนคนไหน
อ่าคนไหนคนไหน
good night ฟันดี นี่นะครับเขาก็แต่งตัวสบายๆนะครับนี่
เฮ้ยฮัลโหล
เออ
อ่าน่ะดูครับเนี่ยครับ
เขาอัธยาศัยดีครับ
รอยยิ้มครับ
เออ ทุกคนนะครับอยู่ที่รอยิ้มครับ
นี่แหละครับ
นี่ก็
แต่ตอนนี้กูอยากอาบน้ำว่ะ
ဘာကိုလောက်ချ
What
ก็
อ๋อเลิกแล้ว
กิน กินข้าวเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่า
เรียบร้อยแล้ว
อ่า
พร้อมนอนแล้วครับ อ่า
โอเคဟုတ်တယ်
คลิปนี้ก็
เนี่ย
การทำงานกับชาวต่างชาตินะครับ ก็
เรื่องมึงบุหรี่ไหม
ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอแค่
ยืมหน่อย
เข้าใจกันแล้วพูดเข้าใจกันก็โอเคแล้วครับ
เนี่ย มึง มึงอ่ะมึงให้กูยืมเลย
นี่นะครับ ว่างๆเนี่ย
ของมึงอะ
เนี่ย
ตังค์ไหม
เขาก็ให้ปั๊บไม่เอาตังค์นะครับผม
ดูว่า นะมาขอบุหรี่
บุหรี่ ขอบุหรี่เขาก็ให้นะครับ ก็แค่นั้นนะครับ อย่าโลกสวยนะพี่น้อง อ่ะแค่นี้แหละครับ เนี่ยเขาก็นอนได้ มาถึงปุ๊บ อยู่บ้านร่วมกันเขาก็นอนได้ นี่
นี่
เขาเอาบุหรี่มาแจกพวกเรา
အပူ
นี่เอาไฟแช็กมาให้ด้วย นี่
ဟိอืม
ถ่ายวิดีโอ
ขา
โอ้
รุส
ลง YouTube YouTube รู้จัก YouTube ไหม นะครับ นี่คือบ้านที่พวกผมอยู่ครับ มีชาวต่างชาติประมาณสิบ
อืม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 
มาจอดข้างนอกแหละ มีชาวต่างชาติประมาณสิบสี่สิบห้าคน นี่คือบุหรี่ต่างชาติครับ
ပုလိတမ
บุหรี่บุหรี่ นี่นะครับ เขาให้ผมมานะครับ
စီပေါ်လက်
ซิปโปเล
မြန်မာစီပေါ်လက်
ยำฮะ พูดไหมเนี่ย
မြန်မာစီပေါ်လက်
อ๋อ ยำมาซิปโปเล นะครับ
မြန်မာမြန်မာ
ยำมา
စီပေါ်လက်
ยำมาซิปโปเล
မိချစ်
มิเช
မိချစ်
มิเช
อืม
อืม ตอนนี้ผมจะแกะดูดนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ยำมาซิปโปเล อ่ะตัวเต้ ยำมาซิปโปเล
စီပေါ်လက်
ซิปโปเลซิปโปเล ซิปโปเลเนาะ
စီလက်စီလက်
ซิเล มิเซ
စီလက်
ซิเล
မိချစ်
มิเซนี่ครับเขา
ချစ်ချစ်
จุดให้ดูนะครับ นี่ครับน้ำใจเพื่อนบ้านเรา
ဟုတ် very good
Very good ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ก็พบบรรยากาศ พรุ่งนี้จะ นี่นะครับ กระดาษไปปูนอนนะครับ
กระดานแลน
กระดาษแล้ว
ใช่ไหม
อ่าไว้ปูนอนนะครับ
เออแล้ว
นะครับ เอาไปปูนอนนะครับ
มาทำอะไรเนี่ย
นี่นะครับ ปูนอน บรรยากาศอ่านอน
สโฮครับ
sleeping sleeping อ๋อเอาผ้าห่ม
นี่ทำอะไรเนี่ย
<laughs>
မြောက်ဝီးလိုက်တယ်ရှင်းတာပဲအော်ဒီအဲ့လိုလုပ်ရ
ที่นอนพม่านะครับ คุณโอเล่ก็หลับไปแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย โอเล่บอก
โทรหาแม่กูเดี๋ยว
บอกฝันดีวะเนี่ย ฮะ
กูเสียงเนาะ กูซีกูซี
กูเซโน โอเค โอเค อ่ะ ปิดคลิปแล้วครับ